อ่ะน้องดิมแกะเลยค่ะอ่าหยิบซองออกมาเลยดูพ็อปก่อน
ตัวสีเดิมตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
สีฟ้า
อยากได้สีเข็ด
ชมพู แล้วก็เขียว
แล้วก็เข็ด
น้องดิมอยากได้เข็ด แม่เข็ดแล้วนะ
โอ้ยเขาไม่มีการ์ด การ์ด
อยู่นี่อะไรมาใส่ดีห้ามดูห้ามดู
ห้ามดู
ห้ามดู
หนู
หนูไม่มีหนู
หนู มันคือหนู
มันไม่มีหนู
หนู
มีหนูด้วยเหรอ
หนู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะน้องดิมหายไปไหน น้องดิม น้องดิมอยู่นี่ โอเคค่ะน้องๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มลุ้นไปด้วยกันนะคะอ่าเดี๋ยวหลบเอาลาบูบูหลบมาไว้ตรงนี้ก่อนเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆตรงนี้ อันนี้แม่แอบไปซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวให้น้องบูเรียบร้อยแล้วนะเท่ไหมคะ
เท่
อ่ะโอเคทีสามกล่องนี้น้องดีมเราแกะอะไรก่อนดีลูก
เอาอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ถ้างั้นขอเป็ดก่อน
แกะเลย
ให้น้องดิมแกะเป็ดก่อนเพราะว่า
ผมรู้ครับที่แกะ
เรามีแล้วตัวหนึ่งมันก็จะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แล้วภาวนาอย่างเดียวคือขออย่าให้อย่าให้ซ้ำกันนะ
อยากให้ตัว อยากอยากได้ตัวสีเขียว
อ่าน้องดิมอยากได้ secret เลยอ่ะให้น้องให้เพื่อนๆดูก่อนลูกอ่านี่น้องๆดู ก็จะมีตัวนี้ตัวดอกไม้แดงก็คือตัวหน้ากล่องเลยนะคะแล้วก็มีอ่ะมีตัวแบบอ่าน้องๆเห็นไหมคือเราได้ตัวนี้มานะคะตัวหัวปลาแล้วก็อุ้มแมวนะโอเคแม่อยากได้ทุกตัวเลย
A E I O U อยากได้สีเคล็ด
อยากได้ทุกตัวเลย
แต่อยากได้สีเขียว
ยกเว้น ยกเว้นตัวอุ้มแมวกับตัวหัวใจอันเนี้ยแม่ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นอกนั้นสี่ตัวแม่อยากได้หมดเลยแล้วน้องดิมก็ได้หนึ่งในสองที่แม่ไม่อยากได้มาแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ากล่องนี้จะได้ตัวไหนภาวนาอย่าให้ซ้ำกันนะคะแต่ว่าน้องดิมอยากได้ secret ซึ่งแม่แม่ไม่ได้หวัง secret แล้วทุกรุ่นเลยเพราะว่ามันได้ยากมากนะอ่ะน้องดิมแกะเลยค่ะอ่าหยิบซองออกมาเลยดูพ็อปก่อน
ตัวสีเดิมตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
ดิมน้องๆ
ตัว
ไม่ต้องแกะก็รู้ได้ตัวเดิมดิมทำไมได้ตัวเดิมมาลูก
เดิม
โอ๊ยได้ตัวเดิมเหวอเลยนะคะ
อ่า
ดิมทำไมหยิบตัวเดิมมาลูกมาโอเคกล่องนี้เก็บไว้ก่อน เราได้ตัวเดิม อ่ะต่อไปน้องดิมแกะอะไรดีน้องดิมจะแกะคิมมอนหรือว่าเบบี้ทีเวอร์สาม
คิมมอน
อ่าคิมมอนโอเค
คิมมอนแกะ
อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะลูกคิมมอนเวอร์หกนะคะน้องๆก็จะมีแบบนี้อ่าที่ที่แม่เบียร์อยากได้นะแม่เบียร์อยากได้ตัวสีฟ้า
อยากได้สีเข็ด
แม่เบียร์อยากได้สีฟ้า
อยากได้สีเค
ชมพู แล้วก็เขียว
แล้วก็เข็ด
น้องดิมอยากได้เข็ด <laughs> แม่เข็ดแล้วนะอ่ะโอเคเรามาลุ้นกันว่าอยากได้อย่างที่อยากได้ไหมอยากได้สามตัวเอาเอาสามตัวนี้นะฟ้าชมพูเขียว เดี๋ยวเราเอาเป็ดเข้ากล่องโชว์ตัวหนึ่งก็ได้แล้วอีกตัวหนึ่งเอาไว้ให้น้องดิมเล่น
ห้ามดูการ์ดเหรอ ห้ามดูการ์ดเหรอ
ห้ามดูการ์ด
ครั้งที่เราหนูชอบดูการ์ด
โอ้ย
เขาไม่มีการ์ด
อ้าว อยู่นี่นี่
เขาไม่มี
อ้าวได้ตัวที่อยากได้
เขาไม่มีการ์ด
ได้ตัวที่อยากได้ค่ะแม่ได้สีชมพู โอ้ย อุ๊ย ทุกทุกคนคะเดี๋ยวจะขอขอขอกันลูก อุ๊ย ทุกคนตัวจริงคือสีละมุนมากสีละมุนกว่ารูปข้างกล่องนะ ดูดูตัวจริงคือละมุนมากอุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักจังเลยหนู หัวหมุนได้นะคะเหมือนลาบูบูเลย อ่านี่คิมมอนหก
ว่า
อ่ามือก็ขยับได้นะคะแต่งทรงได้แบบนี้อุ้ยน่ารัก น่าร
เดี๋ยวขอัใส่เสื้อให้น้องก่อน
ก โอเคน้องดิมแต่งตัวให้น้องแป๊บหนึ่งค่ะ ระหว่างที่น้องดิมกำลัง แกะอยู่นั้นแม่ก็จะประกอบกล่องเลยแล้วกัน เอาน้องใส่กล่องเลยค่ะ ทุกคนน้องแต่งตัวเรียบร้อยแล้วอ่าตัวจริงคือน่ารักนะคะสีอะละมุนกว่าลูกข้างกล่องเยอะมากเลยแม่ชอบอะคิมคิมมอนเวอร์หกนะคะอุ้ยสีถูกใจอาจจะไม่ถูกใจน้องดิมนะแต่ถูกใจแม่นะคะมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาเอาใส่กล่องก่อนใส่กล่องก่อนลูก เหมือนกัน เหมือนกันเป๊ะเลย ใส่ได้ไหมอ่ะอุ้ยใส่ได้พอดีเลยเกือบไม่ได้ แล้วเนี่ยตุ๊กตาใส่ได้ไหม อุ้ยใส่ได้แบบอัดๆแต่ก็น่ารักเนาะ ใส่ลงไปแล้วน่ารัก
ได้
นี่มาเรามาแกะตัวสุดท้ายของเรากันเถอะนั่นก็คือ Baby Three เวอร์สาม
ใหญ่ที่สุด
กล่องล่าสุดเลยเอามานี่ก่อนลูก
ล่าสุดที่ใหญ่ที่สุด
อ่ะ นี่ให้น้องๆดูค่ะทั้งหมด
ใหญ่ที่สุด
นี่แม่อยากได้สามตัวนะแม่อยากได้แพนด้า ช้างแล้วก็ตัวกระต่ายอยากได้สามตัวแพนด้าช้างกระต่ายอ่าน้องดิม
แพนด้า
น้องดิมน้องดิมอยากได้ตัวไหน
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอกอันนี้คือสุนัขจิ้งจอกเหรอ น้องดิมอยากได้สีน้ำตาลนะคะซึ่งน้องดิมบอกเป็นสุนัขจิ้งจอกแต่แม่ก็ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรมาแกะกันเลยดิมแกะเลยค่ะแม่ให้ดิมแกะ เดี๋ยวแดมแชมระหว่างที่ดิมน้องดิมกำลังแกะแม่จะมาประกอบกล่องรอนี่ ตอนนี้เราก็จะมีทั้งหมดสี่กล่องแล้วค่ะอีกสองตัวแม่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาใส่ดีห้ามดูห้ามดู
ห้ามดู
ห้ามดู
หนู
หนูไม่มีหนู
หนู มันคือหนู
มันไม่มีหนู
หนู
มีหนูด้วยเหรอ
หนู
ไม่มี ไม่มีหนูสายสีเขียวคืออะไรสายสีเขียว ไม่รู้น้องๆการ์ดคว่ำหน้าแบบนี้อยู่นะ
หนู
หนูอะไรดิมบอกหนู
แพนด้า
จริงดิ จริงดิ
แพนด้า แพนด้า
น่ารัก
ที่แม่บอกว่าแพนด้า
ใช่ ทุกคนน่ารักมากได้น้องแพนด้าอ่ะอ่ะใส่กล่องก่อนใส่กล่องใส่ได้ไหมอะเหมือนน้องจะตัวใหญ่กว่ากล่องเราเลยลูก
อ๋อ
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาน้องๆไปใส่ตู้โชว์กันปะไปดูด้วยกันนะ น้องอันเนี้ย Baby Three World สามตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่ากล่องอีกนะ เมื่อกี้แม่กับน้องดินต้องช่วยกันดันหัวลงไป แล้วต้องรีบเอาลาบูบูมา turn นะ ไม่งั้นเขาเด้งออก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปใส่ตู้โชว์กันค่ะ อ่าโอเค น้องดีมเรียงเสร็จหรือยัง
เรียนเสร็จแล้วครับ
เรียงเสร็จแล้วไปไหนพาเพื่อนๆดูหน่อย นี่น้องๆที่แม่บอกว่าอยากได้หกตัว เพราะว่าก็จะเข้าตรงนี้อีกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งก็จะเป็นหกตัวพอดีนะคะอ่ะ อ่ะตอนนี้เห็นแม่แอบชอบอยู่นะแพนด้าแต่แอบเสียใจที่ตาไม่กลิ้งนะ เพราะว่าเราต้องลุ้นตาเนาะไม่เป็นไรแล้วก็เป็ดได้ซ้ำก็เอามาใส่ตัวเดียวแม่กำลังคิดอยู่ว่าการ์ดอะเห็นน้องๆเห็นการ์ดไหมมันบังตัวเด็กๆไปไหมแม่อาจจะเปลี่ยนเอาการ์ดไว้ด้านหลังนะคะอ่ะแล้วก็คิมมอนถูกใจหน่อยเอาไว้ข้างบนลาบูบูถูกใจเอาไว้ข้างบนนะทีนี้เหลือสองช่อง ยังไม่รู้ว่าจะสุ่มอะไรดีน้องๆช่วยแม่กับน้องดิมคิดหน่อยว่าแม่กับน้องดิมจะเอาสุ่มอะไรมาใส่ดีน้องดิมคิดว่าน้องดิมเราเอาอะไรมาใส่ดีลูกอีกสองตัว
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ใช่ไหม <laughs> น้องๆช่วยแม่กับน้องดิมคิดหน่อยค่ะอ๋อลืมโชว์นี่หมีเนยหมีเนยจิ๋วของแม่ทั้งหกตัวนะคะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้แม่กับน้องดิมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากน้องๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่อง
Dimfamilytv
ด้วยนะคะวันนี้แอบหมดแรงนิดนึงแอบเสียใจอยู่ตรงที่ว่าแพนด้าตาไม่กลิ้งแล้วก็น้องเป็ดซ้ำมานะโอเคไม่เป็นไรสุ่มก็คือสุ่มนะลูกเนาะสุ่มมันก็คือจะต้องยอมรับผลที่จะตามมาโอเคสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย
จอมกิ่ง
ระวังตกครับ ไปแล้วนะ
จอมกิ่ง